ติดตั้งเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจะเพิ่มขนาดมิเตอร์เป็นหม้อธรรมดาหรือว่าหม้อ TOU แบบไหนคุ้มค่ากว่ากัน คลิปนี้เดี๋ยวมาแนะนำครับ อย่างแรกเลยต้องเช็คตัวเองก่อน เราแบ่งส่วนเวลาเป็นช่วงกลางวันและกลางคืน คุณใช้ไฟฟ้าช่วงเวลาไหนเป็นส่วนใหญ่ หรือว่าใช้พอๆกันทั้งกลางวันและกลางคืน การไฟฟ้าครับ มีการแบ่งเขตให้บริการเป็นสองส่วนหลักก็คือการไฟฟ้านครหลวง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เราอยู่เขตไหนการคิดอัตราค่าไฟก็จะตามเขตที่เราอยู่อาศัยครับ ราคาค่าไฟต่อหน่วยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ เพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีโครงสร้างต้นทุนค่าไฟต่างกันไปตามภูมิภาคครับ มิเตอร์ไฟฟ้าหม้อธรรมดาเนี่ยคิดค่าไฟในอัตราคงที่ตลอดทั้งวัน ตัวอย่างหากเรทราคาอยู่ที่ สี่จุดสอง บาทต่อหน่วย ก็จะราคานี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ส่วนหม้อ TOU คิดค่าไฟต่างกันไปตามช่วงเวลา เขตการไฟฟ้านครหลวงอัตรา TOU ช่วง on peak และ off peak เนี่ยก็จะเรทราคาตามนี้ครับ เขตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอัตรา TOU ช่วง on peak และ off peak เนี่ยจะเรทราคาตามนี้ครับ ถ้าคุณใช้ไฟฟ้าช่วงกลางวันเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเราแนะนำเป็นมิเตอร์ไฟฟ้าแบบธรรมดาครับ ในอัตราค่าไฟคงที่ตลอดทั้งวัน ถ้าใช้มิเตอร์ในอัตรา TOU เนี่ยเราจะเจอค่าไฟช่วง on peak จะเจอเรทราคาที่แพงที่สุดครับ ถ้าคุณใช้ไฟช่วงกลางคืนเป็นส่วนใหญ่ เราแนะนำเป็นมิเตอร์ไฟฟ้า TOU คุ้มที่สุดครับ ในอัตราค่าไฟ off peak เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาจะได้เรทราคาที่ดีที่สุดครับ ถ้าคุณใช้ไฟช่วงกลางวันและกลางคืนเท่ากันเนี่ยแนะนำเป็นมิเตอร์ไฟฟ้าธรรมดาจะคุ้มที่สุดเพราะว่าราคาคงที่และวางแผนการใช้งานง่าย เพิ่มเติมนะครับกฎใหม่ของการใช้ไฟฟ้าในอัตรา TOU หลังจากมีการสับเปลี่ยนเป็นหม้อ TOU แล้วเนี่ยเราจะคิดค่าไฟอัตรา TOU ในเดือนถัดไปครับหมายถึงว่าในเดือนที่เราเปลี่ยนเนี่ยก็ยังเป็นอัตราเดิมอยู่นะครับหากผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยต้องการใช้กำลังไฟฟ้าสูงสุดตั้งแต่ สามสิบ กิโลวัตต์ขึ้นไปทั้งรายที่ติดตั้งหม้อแปลงเฉพาะราย หรือใช้หม้อแปลงร่วมของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือผู้ใช้ไฟฟ้าที่ติดตั้งหม้อแปลงเฉพาะรายทุกขนาดรวมกันตั้งแต่ หนึ่งร้อย เค วี เอ ขึ้นไปจะถูกปรับเป็นผู้ใช้ไฟรายใหญ่ครับแล้วถ้าหากจะยกเลิกมิเตอร์ไฟฟ้าในอัตรา TOU คือต้องใช้ไฟมาแล้วหนึ่งปีถึงจะยกเลิกได้ครับหวังว่าข้อมูลต่อไปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ต้องการที่จะเพิ่มขนาดมิเตอร์เพื่อติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าครับ